มาค่ะ
เปิดก่อนได้เปรียบแม่นบ่ล่ะบ่มันสิเสียเปรียบ 3ค่ะ
3 มา
สอง
มาเลยจ้ะ
5ค่ะ ว่าแล้วเปิดก่อนก็สิได้เปรียบเรียน
ห้าเอาไปไกลๆเลยของเธอนะ
เธอ 5ฉันก็5จ้ะ
ฉันจะเอาห้าไป
6ค่ะ
โอ้
ห้า
5เล่นฟรี
ไม่ต้องดีใจไปดอกเด้อ ประเดี๋ยวประเดี๋ยวจะกินให้เรียบ
2
กลับไป
โอ้
สามไปเธอไปไกลๆเลยเธอ
1ค่ะ
โอเค วางได้
สาม
3เล่นฟรี
ไม่ได้
5ค่ะ
5 ไปโอ้
ไปเถิดทั้งคู่ ไปตู่ตับตู่สวรรค์ตับตับ
มัน สองเอาไปเลยเอาไปเลยของเธอดิเอาฉันมาแทน
5ค่ะ
มาเล่นฟรีจ้ะ
ห้าจ้ะไปเลยเธอ ไปเลยไปไกลๆเลย
แม่ มนี่ เนี่ยนอนแท้ปีกูนี่1ค่ะ
หนึ่ง
เล่นฟรีค่ะ
เธอไม่ได้
โอ้ย5
ห้าก็คือกัน
ฟรีจ้ะ
6ค่ะ
โอ้ฟรีจ้ะ
หกเธอก็ไม่ได้เล่น สองโอ้ยกับฟรีอีก
2 ฟรีจ้ะ
เอาคือสิฟรีดูแต่หมูเฮา
หนึ่งเธอก็ฟรี
1 กับฟรี
1โอเค
หนึ่งเอ้ยไปเลยเธอเธอไปฉันจะอยู่แทนที
แม่ มันนี่เหลือ6ตัวเดียวเตี้ย
่
เอา ไป3ค่ะ
มา
สาม
มันก็สิคักสิแน่แท้กลับไปหมองเก่า ย้อนไปยังไกลตะบัน 1
หนึ่ง บ่ได้ฟรี
6ค่ะ
โอ้ฟรีจ้ะ
เล่นฟรีนะหนึ่งก็ฟรี
1 ใครจะจบ
โอ้ยหนัว
หนึ่ง
เอาได้อยู่นะแป
โอ้ ย เอาโอ้ยลืมเก้า
สี่
4
มาค่ะ
สี่ก็ได้อยู่
ชอบสีไหมคะ
ชอบสี่ค่ะ
โอเคค่ะ มา ยายแปรต่อ
ขั้นเขียวเถอะเนาะ6ค่ะฟรี
ห้าโอ้ยฟรีคือ
5
ฟรี
กัน ห้าเธอได
5 โอเค
้ ห้าฉันก็ได้เธอกลับไปไกล
5เอาคืนมาจ้ะ
เจ้าเอาอันอื่นได้บ่เรียนเจ้าบ่ต้องเอาน้ำข่อยนี่ได้บ่ฮะ
ฉันจะมาอยู่แทนที่
ฉันไม่ยอมง่ายๆหรอกทั้งเรียน
ห่วย
ไม่ได้กินฉันง่ายๆหรอก
สู้กัน
หก
ง่ายๆหรอก
โอเค6ได้จ้ะ
ไปเลยเธอหกไปอยุใส่กับไปโลดฉันสิอยู่แทนเธอ
แม่งนี่
สามเธอฟรี
3 เล่นฟร
ี
ตั้งท่าอย่างดี
สี่ฉันก็ฟรี
สี่ไม่ฟรีได้
สี่เธอได้ เธอได
โอ้เล่นดีๆนะหมุนดีๆ
้ โอ้ เปเธอใกล้แล้วตัวเนี่ยหนึ่งฉันก็ได้ไปเลยเธอ
เอา บัลลังก์นี้ใครจะได้ครอง
บัลลังก์นี้กำลังเริ่มจะบรรลัยโอ้ย
ค่ะ
หา
นึกรอบนะ
มาค่ะยายเลี่ยน
หายัง
หาแม่
กะหายัง
ฟรี เจ้าสิหาเฮ็ดหยังยาย
สาม
สาม
ตัวเองได้จ้ะ
ได้ไปเถอะ
เจ้าจะให้ข่อยสับสนหลายช่องเดียน
กรรมการกันแล้วสิงงนะพี่
ง่วงน้ำได้เดี๋ยวนี้หก
หก
มาค่ะได้
ค่ะ เราหาบัตรเดียวข่อยมืดตึ๊บเลย จักเราพาข่อยหาหยัง หา
ห้า
โอ้
ฉันได้ ไปเลย
เอาไปไกลๆเลย
ไปนี้ไปใส่กับไปโลด
หาข่อยไปอย่าขึ้นฮอดข่อยเด้อเรียน
ไปลากข้อขึ้นมาคือเก่า
<laughs> สาม
สาม
โอ
เธอใด
้
เธอใด
เสียงเริ่มมาแล้วยายแปะ
อุ้ย
เสียงนี้ที่ดัง
ฉันก็ได้คือกันเอาไปเลยเธอไปไกลๆฉันเลยไป
สาม ไป
ดังบ่ได้โดนเด้อพี่น้องเอ้ย
จะจบที่ใคร
ห้าค่ะ
มาแม่ จะจบที่ใครจะมีใครจะจบ
วันนี้จะจบที่ใคร
สอง
สองเล่นฟรีจ้ะ
โอ้ย อยู่ที่เดิม หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งได้จ้ะ
หก
หกได้จ้ะ
เอ๊ะฉันได้
ใบไม้
ใบไม้สุกสวย
ไปเลยเธอ
ใบนี้เก็บไว้กันเด้อค่ะ
ไปน้ำสวกสิจ้า
ฮะ แมนอย่าปาก
เอ๊ะ
หนึ่ง
หนึ่งบ่ได้เล่นดอกเธอ หกฉันก็บ่ได้คือกันสิ
หก
หกค่ะ
หกเธอได้
มาจ้ะ
อย่าคิดว่าสิกิน
มี
ง่ายๆอย่าคิดว่าจะกินง่ายๆ
บัดเดี๋ยวสองหนึ่ง สองโอ้ยสี่ค่ะ
ฟรีจ้ะ โอ้ยายแปรมีโอกาสนะ หก
หก
ฟรี
หนึ่ง
ได้จ้ะ
เว้ยหนึ่งก็ได้ซะแล้วเอาไปเถอะ
โอ้จะจบที่ใครเดี๋ยวก็รู้
หก
หกจ้ะฟรี
หกเย้ได้แล้วไป
หกมา
ห้า
ห้าค่ะ
ห้าเธอ
ห้าจ้ะฟรี
โอ้ย
สาม
สามฟรี
บ่ได้เหรียญคือเก่า
คอยหาฟรีซีฟรีแม่นบ่
เบียน
นอกนั้นคอยได้
หกกับ
หกไม่ฟรี
สามสี่
ฟรี
สามฟรีของข่อยมีหกมีห้ามีสี่ฟรี มา
ได้บ่เนาะ
ห้าฟรี
ห้า หนึ่ง
หนึ่งฟรี
ได้โอ้ของเราฟรีของข่อยไล่แต่เจ้าของเนาะ
โอ้ยฟรี
สี่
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 ฟรี
สี่สี่โอ้ย
ฟรี ฟรี
ยังมาจากของฟรี
สองฟรี
สองกับสี่
โอ้กินยากแท้
สอง
ได้จ้ะ
เธอได้
เอาคือเสียงดังไตยายแปดอะ
FC ว่าขอคลิปจัก2 ชั่วโมงเขาก็
สี่
มาจ้ะ
ได้ สี่ได้ไปเลยไป โอ๊ยสี่โอ้ย
สี่
ได้
สี่
เอาฉันขึ้นไปแล้ว
สีได้บ่
กลับขึ้นบ้าน
สี่ได้บ่ละขอสี่ได้บ่
สาม
สามโอ้ยฟรีอีก
สี่ สี่ฟรี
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 หก
โอ้ย
หกเอ้หกได้
ได้
บัตรสิลงสี่ฟรีมานะโอ้ยข่อยบ่ว่าสิให้ฟรีเด้อสี่นั่น สี่
สี่
เอาไปยัง
โอ้
เธอฟรี
ของตัวเองมีอยู่แล้ว
อันนั้นก็สี่ฟรีอีกแล้ว
หกโอ้ยฉันก็บ่ได้คือกันจะ
ฟรี
เธอก็หกฟรี
ฟรี หกเธอได
หกมายายแปรได้
้
จะไปจบที่ใครคะเกมเนี้ย
จัก มาสี่ฟรีข่อยอยู่นี่
หนึ่งโอ้ยฟรีแล้ว
หนึ่งฟรี
สอง
สอง ฟรี
สามฟรี
สามฟรี
ห้า
ห้าฟรี
ห้าก็ฟรี ห้าฉันได้
ห้า ได้มา
เอามันจะจบไผระเบียน
ไป
สอง
สอง
ฟรี
สามได้ฟร
ฟรี
ี
แม่งได้บ่น้อเนาะ ห้าค่ะ
ได้จ้ะ จะไปจบที่ใคร
ห้าได้
ห้าเอาคืนมา
ไปเธอกลับไปอยู่ที่บ้านเธอคือเก่า
สามค่ะ
สามเอาไปได้ สองได้จ้ะ
สอง เว้ยฉันได้
เอามันจะจบจังใดล่ะนี่เรียน
นี่
สาม
สาม
ไม่ได้ฟรี เสียสีเสียสลาเตียวนี่
โอ้
ฟรีได้ค่ะ
ย
สี่ฉันได้
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะมา
เรียน
หนึ่ง
ได้จ้ะยายแปรได้
เธอได้
ทีนี้ผู้ชนะบอมาลุ้นกันเด้อจ้า
ฉันก็เนอะ ฉันสิได้บ่เฮ้ย
หนึ่งได้เอากลับขึ้นมา
กลับมาอีกแล้
ขึ้นไป
ว
ฉันเอานี่ได้แล้ว
หาข่อยคือบ่ตรงสี่ข่อยก็บ่ตรงได้เออ สอง
สอง
ได้จ้ะ
เมื่อยบัดนี้ล่ะเจ้าผู้เพิ่นยืน
สาม
สาม
ฟรีไม่ได้นะฉันได้นะไม่ได้ฟรีนะ
เอา
คือบอกไงฟังยากจังวะแบบนี้ใส่ค่ะยายแปร
ข่อยอันใดข่อยฟรีข่อยบ่ฟรีบ่รู้ข่อยเริ่มสับสนน้ำทองเรียนทองเรียนจะเหลือสองจะปั้นสองเจ้าก็ได้แม่นบ่
ตาเธอแล้ว ตาเธอแล้วนะ เดี๋ยวสองค่ะคันฉันได้หกกับได้สองอ่ะ
สามได้จ้ะยายแปร
นี่ฉันสิได้จังไหน
เจ้าคิดว่าเจ้าสิได้มากง่ายติ
โอ้ยฉันเลยบ่ได้ซ้ำ หนึ่งพะนะ
ข่อยบ่ยอมเจ้าดอก
ฟรี
ฉันก็เลยบ่ได้
โอ้ยเนาะก็จะมันอยากหลุดไว้ห้าค่ะ
ห้า
ห้าได้จ้ะ
ขอปั้นแค่
หกได้จ้ะ
หก เอาไปเลยเธอ
เอาสิ
มาเลย
สี่ค่ะ
สี่ค่ะ
สี่ฉันไม่ได้เธอได้
เออสี่ชั้นนั่นแหละเอาสี่ชั้นเอา
มา
หก
โอ้ยฉันฟรี
ฟรี หก
ได้
มีเธอได้
มา
หาเหลืออันเดียว หก
เอาคืนมา
ไปเลยเธอ ไปเลย
สิได้ก็บ่ได้ดอก
ไปไกลๆ ฉัน ไป
เจ้าก็ยอมข่อยแน่เป็นหยัง หกค่ะ
คือเก่า
ข่อยก็บ่ยอมเจ้าคือกันละวะ
เฮ็ดจังไดวะ
สอง
ได้จ้ะ
ได้สองแล้ว
มันนี่ตีขึ้นมาแล้วได้บาดนี่
ไป เธอ
สองค่ะ
เอาขึ้นไป
มีกลับไป
อย่าคิดว่าสิมันได้ง่ายๆ หกนะมี
หนึ่ง
หนึ่ง ฉันฟรี
ถ้าตานี้ยายแปรได้หนึ่งคือชนะเลย หก
โอ้ย
เล่นฟรี ห้า มา
ห้า ฉันได้
ห้า เอาคืน
แม่มันนี่ สี่ ฉันได้
ตีก็มาอีกแล้ว
ไป ห้า
ห้า
กลับไป กลับมา กลับมา กลับไป
เอา
สิไปเฮ็ดของเขาเฮ็ดหยังมันฟรีแหม เปลี่ยน
ห้า เอาไป
ข่อยงงเลยเด้อ
ฉันได้ เธอไปไกลๆ
เอาดอก มาตายายแปรค่ะ
เจ้าได้อีหลีเนาะเรียนเนาะ
ได้แล้ว
ไปใหญ่ป่ะ ห้าค่ะ เดี๋ยวนี้ตาข่อยไล่ได้นั่นได้หลาย
สอง
มาจ้ะยายเลี่ยน
สองฉันก็ได้ ไปเธอ กลับไปอยู่ที่เดิมเถอะ หน้าบ้านเธอ
หน้าบ้านเธอ พี่น้องเอ้ย ข้าแต่มาสีฟรีกันอยู่
สอง นี่แหละ ฉันสี่
สองค่ะ
ได้จ้ะ
สองก็ได้ มา
ข่อยสิมาลุ้นแต่หนึ่งยามใดก็ยามเก่า
หกฉันได้
เมื่อยกรรมการคะ เราคือบ่ยอมข่อยแต่เดี๋ยวนี้ หนึ่งค่ะ
หนึ่ง เธอได้
บัดนี้ข่อยไปลุ้นหก
ห้า ฉันได้
มา
ห้า เธอได้ สอง ฉันได้
เอามาเนี่ย เอา จะจบลงยังไง เดี๋ยวก็รู้
สี่ค่ะ
สี่ฟรี
สี่ฟรีอีกแล้ว
หก
หกฟรี
ฟรี
หกฟรี สี่ฟรีอยู่นี่แหละ เอ้า
สองได้
สอง เธอได้ ห้า ฉัน
ได้จ้ะ
ได้
หนึ่งค่ะ ฟรี
หก
โอ้ย ฉันฟรี
ห้า มา ได้
โอ้ย
หก
หกกับฟรี
ยายเลี่ยน จ้า ตอนนี้ถ้ายายแปรได้หกนะ โอเคไหมคะ
คือได้เลยค่ะ คือคุณแปร
เสียว
ว้าย
แพ้ได้โอเค
ตาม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 
จบแล้วจบเกม ไปแล้ว แพ้ชนะไปสำคัญ
มากับดวงจริงๆนะ
สำคัญ
โอ้
เนี่ย
มาทางนี้มันสำคัญที่สุด
ไปครั้งที่หนึ่งมาจ้า
โอ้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 อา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 พันพันเลียนเบรกเบรก
20 บาทไม่เป็นไรยัง
โอ้ย
โอ้
เหลือ
ลมพัดมา
ไม่พัดค่ะเพราะว่าไม่ได้เอาอะไรเอาน้ำมันใส่มันพัดดี
โอ้ยข่อยว่าแล้ววะ
ไปเลยเถอะไป
มา
ไป
ไปไปได้บ่
ไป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 เรียนไปห้าพัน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 ห้าพันห้าพันห้าพันห้า
บ้านบ้านพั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 นห้าห้าพันพันพันห้าห้าพันพัน
อุ้ยอีกนิดเดียวยายเลี้ยว
มันได้จักบาท
เล่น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 ลมลมลม
บ่ซอยยังก็บ่ซอยเป็นจังเจียมิดจัด
ยายแปรครั้งสุดท้ายมา
ไป
ไปเอาให้ได้แกเอาให้ได้ได้พันพันพันมาพันมาพันเร็วเอาพัน
เรียน เรียน ไปฮอด50 เจ้าอย่าบอกเบรกเด้อไอ้อะไร
เอาพันเอาพัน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 
ว้า
ได้อีหลีได้อีหลี
ยตำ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 